สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมสู่ช่องพระเครื่องดวงดีเก้าเก้านะคะ วันนี้น้องก็มีพระสวยๆมาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยเลย อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่หนึ่งนะคะ พี่ๆขาน้องก็มาในราคาพิเศษให้พี่ๆเลยนะคะ ที่รายการละ สองร้อย บาท สององค์สามร้อยนะคะ พี่ๆขาสำหรับ อี พี นี้นะคะ เป็น อี พี ที่หนึ่งจัดโปรโมชั่นให้เลยค่ะ พี่ๆขาค่าจัดส่งนะคะ เก็บเงินปลายทาง ห้าสิบ บาท แต่ถ้าสะดวกโอนจัดส่งฟรีค่ะ ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยจ้ะพี่ๆจ๋า เบอร์ เบอร์ เอ่อ เบอร์ติดต่อนะคะ ด้านล่างเลย แล้วก็สามารถแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ด สี่ สอง เจ็ด เบอร์นี้พี่ๆแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพระเครื่องดวงดีเก้าเก้าไว้ด้วยนะพี่ๆนะ ไม่เป็นการเสียเวลาค่ะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรายการที่หนึ่งกันเลยค่ะพี่ๆขานี่เลยอ่ะรายการที่หนึ่งนะคะ เปิดมาก็จะเป็นพญาครุฑนะคะพี่ขาองค์ใหญ่ๆเลยนะ ใหญ่กว่าฝ่ามือน้องอีกนะคะพี่ขารายการนี้รายการที่หนึ่ง สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะพี่ขานี่เลยรายการนี้เลยนะอ่าสวยๆทุกรายการค่ะพี่ๆรับชมพิจารณาดูก่อนชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนก็ค่อยติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆขาไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่สองค่ะรายการต่อไปค่ะรายการที่สองค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นพระลีลาหนังตะลุงนี่เลยจ้ะพี่ๆรายการนี้นะสวยๆเลยค่ะพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยถ้าชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างวิดีโอนี้เลยนะคะพี่ขารายการนี้รายการที่สองค่ะพี่ๆสองร้อยบาททุกรายการเลยนะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ ปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้ด้านล่างตรงนี้เหมือนจะเป็น ฝังตะกรุดน้อยๆด้วยนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่สาม สองร้อยบาท สององค์สามร้อยเท่านั้นนะคะพี่ๆค่ะจัดโปรโมชั่นให้พิเศษเลยสำหรับ อี พี ที่หนึ่งของน้องนะคะพี่ๆค่ะอ่ะถ้าชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการนี้เลยเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รายการที่สี่ค่ะพี่ๆเหรียญเก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆจ๋ารับชมพิจารณาดูนะคะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามากันได้เลยจากพี่ๆจ๋ารายการนี้รายการที่สี่ไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อพิษค่ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เลยเก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆรับชมพิจารณาดูก่อนนะคะชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะรายการต่อไปค่ะเป็นรายการรายการที่หกค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นพระรอดนะพี่นะรายการนี้ เนื้อเก่าๆสวยๆจากพี่ๆรับชมพิจารณาดู ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะ พี่ๆโทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะคะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ จะเป็นรายการที่เจ็ดค่ะพี่ๆค่ะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินเลี่ยมกรอบไปให้อย่างดีอย่างสวยงามเลยนะพี่นะรายการนี้เลย รับชมกันดูก่อนนะคะ ชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่แปดค่ะพี่ๆจะเป็นหลวงพ่อปานขี่เม่นนะพี่นะรายการนี้เลยสวยๆเลยนะคะอ่าถ้าชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็พิจารณาติดต่อสอบถามมาได้นะพี่นะแจ้ง อี พี แจ้งหมายเลขรายการให้ชัดเจนนะคะ รายการต่อไปรายการที่เก้าค่ะพี่ๆเป็นพระซุ้มกอนะคะพี่ขานี่เลย สวยๆเลยนะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยพี่ๆรับชมกันดูก่อนเลยนะคะ รายการนี้รายการที่เก้าจะพี่ๆจ๋าจำหมายเลขรายการให้ดีๆเลยนะพี่นะอ่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการที่สิบค่ะจะเป็นพระเลี่ยงลำพูน รายการนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆค่ะพี่ค่ะเนื้อสวยมากรายการที่สิบค่ะพี่ๆค่ะสองร้อยบาทสององค์สามร้อยเท่านั้นเลยอ่าค่าจะส่งปลายทางห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋าอ่ะรายการนี้รายการที่สิบค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สิบเอ็ดเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆเลี่ยมอยู่ในกรอบสวยๆเลยนะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดจ้ะพี่ๆนี่ด้านหลังค่ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆรับชมกันดูชื่นชอบยังไงแจ้งน้องมาได้เลยนะรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสองค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นพระลีลาอันนี้ไม่ใช่เนื้อดินนะพี่นะเป็นเหมือนน้องไม่รู้ว่าเรียกว่าเนื้ออะไรนะพี่นะแต่เรียกแต่ว่าเลี่ยมจับขอบไปสวยๆเลยจ้ะพี่ๆรายการนี้เลยรายการที่สิบสองรายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสามจ้ะพี่ๆจ๋า เป็นเหรียญเจริญพรหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะพี่นะรายการนี้รายการที่สิบสามชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการที่สิบสี่รายการนี้เลยเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้นะอ่าเหรียญสวยๆเลยจ้ะพี่ๆรับชมกันดูก่อน รายการที่สิบสี่ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็ลองพิจารณาดูนะพี่นะอ่ะนี่เลยรายการนี้เลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สิบห้าจะเป็นนางพญานะพี่นะแต่ว่าไม่ใช่เนื้อดินนะพี่นะ อ่าเป็นเนื้อหนักๆนะพี่นะรายการนี้เลี่ยมอยู่ในกรอบสวยๆเลยรายการนี้รายการที่สิบห้านะคะสองร้อยบาทสององค์สามร้อยนะพี่ๆนะรายการต่อไปค่ะอันนี้จะเป็นพระกิ่งเขย่าดังนะพี่นะอ่านี่สวยๆเลยใจพี่จ๋านี่ ไม่แน่ใจว่าเป็นกิ่งของหลวงพ่ออะไร แต่เหมือนจะเขียน อาอาจาโรหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจน้องขออภัยนะพี่นะบางทีตรงนี้มันตกหล่นนิดนึงนะคะก็เลยไม่ทราบว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรแต่ว่าถ้าพี่ๆคนไหนที่ดูออกหรือทราบหรือชื่นชอบนะคะรีบจับจองกันได้เลยรายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สิบเจ็ดค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะพี่ค่ะรายการนี้เลยสวยๆเลยนะ นี่เป็นพิมพ์สวยๆเลยพี่ๆรับชมพิจารณาดูชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้รายการที่สิบเจ็ดจ้ะพี่ๆจ๋านี่สวยๆเลยนะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นรายการนี้เลยค่ะพี่ๆจ๋าอันนี้เขาเรียกว่า เป็นลูกอมของหลวงปู่ยิ้มนะพี่นะรายการนี้นะเป็นพิมพ์แบบว่าเหมือนคล้ายๆน้ำเต้าแต่ว่าไม่ใช่นะพี่นะเป็นลูกอมนะคะปิดทองมาด้วยของหลวงปู่ยิ้มนะพี่นะนี่เก่าๆเลยถ้าชื่นชอบสนใจถูกใจไงพี่ๆติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะเป็นสมเด็จอกคุดนะพี่นะรายการนี้เลยนี่พิมพ์สวยๆเลยพี่ๆจ๋ารับชมกันดูถ้าชื่นชอบสนใจยังไงลองพิจารณาดูแล้วติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ช่องทางการติดต่อของน้องด้านล่างเลยนะอ่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบจ้ะพี่ๆนี่รายการนี้เลย ขออนุญาตซูมออกเพราะว่ามันเป็นตะกรุดของหลวงพ่อทบเป็นตะกรุดของเอวพี่ๆนี่นะเป็นตะกรุดยาวๆสวยๆแบบนี้เลยอะลายธงชาติแบบนี้เลยจ้ะเชือกยาวผูกเอวได้เลยนะพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเป็นของหลวงพ่อทบถ้าชื่นชอบสนใจไงก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยแจ้งรายการให้ชัดเจนหมายเลขรายการนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการนี้เลยค่ะเป็นพระขุนแผนรายการที่ยี่สิบเอ็ดอ่าเนื้อพิมพ์เก่าๆสวยๆจากพี่ๆรับชมกันดูชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็โทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างวิดีโอนี้เลยรายละเอียดเพิ่มเติมก็อยู่ด้านล่างนะรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะพี่ๆเป็นปิดตาหลวงพ่อเงินเป็นรูปหล่อนะคะพี่ขาอยู่ในกรอบพลาสติกสวยๆเลยอ่าพิมพ์สวยๆเลยนะพี่ๆรับชมกันดูนี่ด้านหลัง สวยงามแต่พี่ๆจ๋าเป็นรูปหล่อปิดตาหลวงพ่อเงินนะพี่นะถ้าใครชื่นชอบหรืออยากได้นะคะรีบจับจองกันได้เลยรายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงอ่ารายการนี้เลยแต่พี่เลี่ยมกรอบไปให้ยังสวยเลยนะพิจารณาดูชื่นชอบยังไงโทรกันเข้ามาได้แจ้ง อี พี แจ้งหมายเลขรายการให้ชัดเจนนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่เหรียญหลวงพ่อจงค่ะพี่ๆขานี้เลยเหรียญเก่าๆสวยๆจากพี่ๆรายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆติดต่อสอบถามมาได้เลยนะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะรายการนี้ค่ะพี่ๆค่ะน่าจะเป็นปิดตาของหลวงพ่อทาหรือเปล่าน้องไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะคะพี่ค่ะถ้าพูดผิดพลาดประการใดไปถ้าไม่ใช่หลวงพ่อทาหรือพูดผิด หรือพูดหลวงพ่อผิดประการใดน้องขออภัยนะพี่ๆนะบางรายการบางทีน้องไม่ค่อยแน่ใจนะคะพี่ขาเอาเป็นว่ารายการนี้น้องคิดว่าเป็นของปิดตาเอ่อปิดตาหลวงพ่อทานะพี่นะรายการนี้รายการที่เอ่อยี่สิบห้านะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ค่ะรายการนี้นะเหรียญเก่าๆสวยๆเลยรายการที่ยี่สิบหกชื่นชอบสนใจยังไงโทรกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อได้เลยจ้ะพี่จ๋าอ่าสวยๆนะพี่ๆนะรับชมกันดูชื่นชอบยังไงโทรกันเข้ามาได้เลยนะ รายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะพี่ขาจะเป็นปิดตาหลวงปู่หมุนนะพี่นะรายการนี้เลยอ่ารายการที่ยี่สิบเจ็ดชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยจ้ะพี่จ๋าถ้าชื่นชอบยังไงก็พิจารณาดูแจ้ง อี พี แจ้งหมายเลขรายการให้น้องด้วยนะพี่ๆนะช่องทางการติดต่อเบอร์โทรด้านล่างเลยค่ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการนี้เลยค่ะรายการที่ยี่สิบแปดค่ะจะเป็นรูปหล่อหลวงปู่ คุยหรือเปล่าปู่คุยน้องไม่แน่ใจอ่ะพี่เนี่ยเป็นตัวขอไข่ตรงนี้นะพี่นะอ่าเอาเป็นว่าเป็นรูปหล่อองค์ก็ไม่ได้เล็กนะพี่ๆนะเป็น องค์ก็พอแบบว่า จับมีน้ำหนักเยอะเลยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดอ่าสวยนะพี่ๆนะนี่เลย นี่นี่นี่พี่ๆสวยงามมากๆรับชมโดยรอบสองร้อยบาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสององค์สามร้อยเท่านั้นเลยรีบจับจองกันได้เลยนะถ้าชื่นชอบนะคะสนใจถูกใจยังไงนะพี่นะถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดไปน้องกราบขออภัยด้วยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามอ่าเหรียญสวยๆนะพี่นะนี่เลยสวยถูกใจแน่นอนนี่จะเป็นด้านหลังค่ะพี่ค่ะถ้าชื่นชอบสนใจยังไงก็พิจารณาดูแล้วติดต่อสอบถามมาได้นะพี่ๆนะช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนี้เลยไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สามสิบจ้ะพี่ๆเป็นพระซุ้มกอพิมพ์เก่าๆเลยค่ะพี่ๆอันนี้เก่าจริงค่ะพี่คะแต่ว่าเลี่ยมอยู่ในกรอบนะไปให้อยู่ในกรอบอย่างดีเลยพี่ๆรับชมกันดูไปพร้อมห้อยเลยค่ะพี่ขานี่เลยรายการที่สามสิบนะรายการต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดค่ะจะเป็นงบน้ำอ้อยค่ะพี่ค่ะรายการนี้เก่าๆสวยๆเลี่ยมจับขอบข้างไปให้นะคะรายการที่สามสิบเอ็ดจ้ะพี่ๆชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามมานะ รายการต่อไปค่ะรายการที่สามสิบสองค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะพี่ๆนะนี่เลยอ่าเลี่ยมนะคะสวยๆค่ะพี่ขานี่รายการนี้รายการที่สามสิบสองสวยงามมากๆโอ้โหด้านหลังพี่ๆอือหือสวยเลยนะพี่ๆนะตรงปกแน่นอนจากตามคลิปวิดีโอเลยจากพี่ๆจ๋าลองเปิดใจลองเปิดใจรับชมแล้วก็ ลองอุดหนุนน้องดูก่อนพี่ๆอาจจะถูกใจถูกชะตาก็ได้นะพี่ๆนะอ่ะน้องมีโปรโมชั่นอย่างนี้นะคะ มาให้เรื่อยๆเลยแต่พี่ๆจ๋าไปกันต่อที่รายการต่อไป รายการที่สามสิบสามค่ะจะเป็นพระผงสุพรรณ อ่าเนื้อสวยๆพิมพ์สวยๆเลยนะพี่นะรับชมพิจารณาดูได้เลยชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะคะก็โทรกันเข้ามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยเนาะพี่ๆเนาะรายการต่อไปรายการที่สามสิบสี่จะพี่พี่ๆจ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะพี่ๆนะ นี่เก่าๆสวยๆค่ะพี่ๆรับชมกันดูชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็โทรติดต่อสอบถามมาได้นะรายการนี้รายการที่อ่าสามสิบสี่ค่ะพี่ๆจ๋าเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้สวยๆเลยรายการต่อไปค่ะจะเป็น พระศรีวลีหรือเปล่าพี่ๆหลังสิงนะนี่เลยโอ้โหสวยๆเลยจ้ะนี่เนื้อสวยมากพี่ๆหลังสิงด้วยนะรายการนี้รายการที่สามสิบห้าค่ะพี่ๆจ๋าสวยงามมากๆเลยรับชมพิจารณาดูสองร้อยบาททุกรายการสององค์สามร้อยรีบจับจองกันได้เลยนะจ๊ะไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สามสิบหกค่ะพี่ๆค่ะเป็นง่างตาแดงองค์เล็กๆค่ะอ่านี่เลยนะองค์นี่เลยองค์ องค์ขนาดแบบว่า กำลังแบบว่าจับต้องได้แบบว่าสบายมือเลยค่ะพี่ค่ะรายการนี้รายการที่สามสิบหกไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะพี่ค่ะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะพิมพ์เก่าๆค่ะพี่ค่ะรายการนี้เลยรายการที่สามสิบเจ็ดชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงพี่ๆติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะนี่จะเป็นด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะรายการต่อไปรายการที่สามสิบแปดแต่พี่ๆอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์เล็กๆค่ะองค์แบบองค์จิ๋วเลยอ่ะพี่ๆนะอ่ะถ้าชื่นชอบยังไงก็พิจารณาติดต่อสอบถามมาได้นะคะรายการที่สามสิบแปดค่ะระบุ อี พี ระบุรายการมาให้ชัดเจนด้วยนะพี่ๆรายการต่อไปรายการที่สามสิบเก้าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะพิมพ์เก่าๆค่ะพี่ๆค่ะนี่สวยงามนะอ่าถ้าชื่นชอบสะสมยังไงก็ลองพิจารณาดูค่ะพี่ๆค่ะลองโทรกันเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนก็ได้ค่ะพี่ๆดูเลื่อนผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะรายการสุดท้ายของ อี พี นี้รายการที่สี่สิบค่ะเป็นเหรียญหลวงพ่ออี่วัดสัตหีบค่ะพี่ๆจ๋ามาพร้อมตะกรุดนะพี่นะนี่เลย ปิดทองไปให้ด้วยนะจ๊ะพี่จ๋ารายการสุดท้ายสวยงามมากๆรายการที่สี่สิบนะถ้าชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงนะคะช่องทางการติดต่อของน้องยังคงเป็นช่องทางด้านล่างนี้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าพระเครื่องดวงดีเก้าเก้าช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า หก เจ็ด สี่ สอง เจ็ดเบอร์นี้พี่ๆแอดผ่าน ไอ ดี ไลน์ มาได้เลยนะคะแอด ไอ ดี ไลน์ มาเป็นเพื่อนกันเวลาน้องลงคลิปลงวิดีโอเนี่ยน้องจะได้ส่งลิงก์ให้พี่ๆได้สะดวกนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ